สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาโรตารี่นะคะโรตารี่ใส่ แอล สามหก สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าสิบนะคะ ขนาดเมตรแปดเมตรแปดสิบนะคะเมตรหกสิบเมตรแปดสิบนะคะ ทางร้านก็มีจัดจำหน่ายนะคะ ตัวนี้เป็นเมตรหกสิบนะคะ ตัวนี้เมตรหกสิบ ตัวนี้ สภาพสวยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นห้านะคะ ตัวนี้สองหมื่นห้า สามหมื่นนะคะ ตัวนี้สามหมื่นตัวนี้ขนาดเมตรแปดสิบนะคะ ตัวนี้สามหมื่นนะคะ แล้วเราก็ถัดมานะคะ ถัดมาจะเป็นเมตรแปดสิบเหมือนกันนะคะ ตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะคะ ตัวนี้ เมตรแปดสิบนะคะ ตัวนี้สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ มียอยปั่นให้ครบนะคะ ถัดมานะคะ ตัวนี้สามหมื่นสี่นะคะสามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะคะ เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ นะคะ ตาช้างนะคะ ตัวนี้ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ถัดมานะคะ ถัดมาตัวนี้จะเป็นสองเมตรนะคะสองเมตร สองเมตรตัวนี้ของตาช้างนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะคะ ตัวนี้สามหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะคะ แล้วตัวถัดมานะคะจะเป็น เมตรหกสิบนะคะ ตัวนี้สองหมื่นหกนะคะ เมตรหกสิบ มียอยปั่นให้พร้อมทุกตัวนะคะ ตัวนี้ และตัวถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นใบใหม่นะคะ ของตาช้างนะคะ ใบใหม่ทุกใบเลยนะคะ ทั้งราวเลยนะคะ ตัวนี้ มียอยปั่นให้ครบนะคะ ตัวนี้เป็นตาช้างเมตรแปดสิบห้านะคะ ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนะคะ ตัวนี้ และถัดมานะคะ ถัดมาจะเป็นเมตร หกสิบนะคะ เมตรหกสิบ ตัวนี้อยู่ที่สองหมื่นห้านะคะ ตัวนี้สองหมื่นห้า แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้หมื่นแปดพันนะคะหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะคะ เมตร ห้าสิบนะคะ และตัวถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นเมตรหกสิบนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะคะ ตัวนี้ หากลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูงนะคะอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถแวะเข้ามาดูมาชมกันก่อนได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ทางร้านนะคะมีบริการจัดส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นสองเมตรนะคะสองเมตรตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะคะ ตัวนี้ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นะคะ และถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นเมตรหกสิบ